สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกัลยาณมิตรทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของผมเสมอนะครับ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอ่าน random ที่ 259 นะครับให้ทุกคนได้รับฟังกัน การอ่าน random ของช่องผมจะเป็นการอ่านเรื่องราวความสัมพันธ์ของคนคู่หนึ่งนะครับ ในพลังงานใดๆก็ได้เนาะเดี๋ยวผมมาเช็คพลังงานก่อนนะครับ อย่านอยอย่าซีเรียสอย่าเครียดถ้าคุณได้รับชมรับฟัง random นี้นะครับ เพราะว่าพลังงานเนี่ยมันเป็นพลังงานรวมมากๆ อาจจะตรงกับคุณก็ได้ หรือจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ โอเค ก่อนที่ผมจะอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนคู่ใดๆนะครับ อ่านผ่านไพ่ทาโร่เนี่ยขออนุญาตเช็คตัวเลขตัวหนังสือที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาก่อนนะครับ ขออนุญาตเป็นตัวหนังสือก่อนนะ โอเค ตัวหนังสือนะครับที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาในวันนี้จะมีตัว I นะครับ ตัว J เดี๋ยวผมจะเคลียร์ตัวหนังสือออกนะครับ ตัว X นะครับ ตัว H ตัว E ครับ ตัว L ตัว C ตัว T ตัว Y ตัว V ตัว K ตัว Z นะครับ ตัว Q ตัว G นะครับ โอเค อันนี้เป็นตัวหนังสือที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาเป็นชื่อจริง ชื่อเล่น ชื่อลูก ชื่อสัตว์เลี้ยง ชื่อหมู่บ้านนะครับ ชื่อแอปพลิเคชัน ชื่อประเทศก็ได้ ลองดูว่ามีอะไรที่เป็นสัญญาณที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาในตัวหนังสือเหล่านี้หรือเปล่านะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นตัวหนังสือนะครับ ขออนุญาตเคลียร์ตัวต่อไปจะเป็นตัวเลขนะครับ ขอแค่ตัวหนังสือนะอ่ะ มาดูตัวเลขกัน มาดูตัวหนังสือนะครับ ขออนุญาต ผมก็จะเรียกตัวหนังสือนี่แหละตัวเลขนะฮะ โอเค ตัวเลขแรกนะครับ 43 42โทษทีครับ48 58 16 10 36 42 5 32 59 15 4 6 หรือ 9 นะครับ 24 53 47 60 19 22 ครับ 44 โอ้แปลกมากเลยฮะ22 44 33 นะครับ 3 และ 6 หรือ 9 เหมือนเดิมนะครับ พลังงานมันแปลกตรงที่แบบว่ามันมีเลขเบิ้ลเยอะนะครับ 2 2 4 4 3 3 อาจจะเป็นเรื่องราวของคนที่เป็น soulmate กันเลยก็ได้นะครับ หรือ twin flame กันเลยก็ได้นะอ่ะลองดูว่าตัวเลขที่ผมพูดออกไปแล้วนะครับ มีอะไรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาบ้างครับ วันเลิกกันวันคบกันพศเกิดนะครับ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เลขท้ายบัตรประชาชนเลขท้ายทะเบียนรถนะครับ ลองดูว่ามีอะไรเกี่ยวข้องหรือเปล่า โอเค ผมขออนุญาตเคลียร์ตัวเลขออกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่ใต้สำรับนะครับ รวมไพ่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมหยิบมาทั้งหมดนะ พลังงาน6ใบแรกตรงนี้มันจะเป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาหรือเป็น intro ของเรื่องนะครับ ใบแรกนะครับได้ The Sun ว้าว พลังมันใบแรกนะครับ The Sun Empress Five of Pentacles นะครับ King of Pentacles Nine of Cups ใต้สำรับนะครับเป็นไพ่ ผมเห็นพลังงานของ ความสุข ในการเริ่มต้นความสัมพันธ์หนึ่งนะครับ พลังงานวันนี้ เรื่องราววันนี้ ผมมองว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือเป็นพลังงาน ของคนที่มี passion ในการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ไปพร้อมๆกัน นะครับผมเห็นไพ่ The Sun กับ Empress เนี่ยเป็นไพ่ของความสัมพันธ์ที่มีการเริ่มต้น นะครับมีความสุขมากๆมันสุขเสียจนไม่อยากจะเสียมันไปอยากจะรักษาความสุขตรงนี้หรือความสัมพันธ์ตรงนี้เอาไว้ให้นานที่สุด นะครับถึงณตอนนี้ที่คุณมาฟังเนี่ยมันอาจจะมีการเสียประโยชน์บางอย่างหรือเสียชีวิตของตัวเองในบางส่วนออกไปเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ยังคงอยู่ก็ยอมทำสำหรับบางคนผมเห็นพลังงานความสุขมากๆที่จะมีความสัมพันธ์นี้สุขจนไม่อยากจะเสียไปสุดๆเลยครับสี่เหรียญใต้สำรับเนี่ยคุณอยากรักษาความสุขตรงนี้เอาไว้ ให้กับอยู่กับคุณได้นานที่สุด คุณกับเขามีพลังงานของแบบ ผมรู้สึกแบบนี้มันเป็นพลังงานสมมตินะสมมติว่าคุณมีคนที่สนใจหรือมีคู่ของคุณที่อายุมากกว่าคุณก็จะพยายามแต่งตัวเองพยายามเปลี่ยนตัวเองไปให้เข้าให้ตรงกับอายุของเขาถ้าคุณเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคู่ของคุณเด็กคุณก็จะพยายามแต่งตัวเองหรือเปลี่ยนตัวเองไปเป็นคนทันสมัยให้เข้ากับคู่ของคุณอ่ะเพราะเห็นพลังงานนี้เกิดขึ้นกับไพ่ตรงนี้ และเป็นพลังงานแห่งความสุขในการ เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีพร้อมๆกันแล้วมันอยากจะรักษากันไว้ให้นานที่สุดว่าจะเป็นพลังงานของคุณอยากรักษาเขาหรือเขาอยากรักษาคุณแต่ไพ่มันมีแบบ มันมีพลังงานของการอยากรักษากันไว้เพราะรู้ว่ามันเป็นความสุขและมีประโยชน์บางอย่างที่เขา support คุณอยู่ก็ได้นะครับหรือความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสุขที่เขาให้บ้านให้รถให้เงินให้ทองกับคุณ ก็ได้แต่สิ่งที่คุณได้รับจากเขาหรือต้องการในความรู้สึกทางใจจริงๆมันไม่มีก็ได้นะครับเพราะว่าผมเห็นความสุขสบายในความสัมพันธ์นี้แต่ว่าผมไม่เห็นความสุขทางใจที่ชัดมากนะแต่ผมเห็นเรื่องของเงินทองความสุขสบายในชีวิตที่คุณได้รับจากการมีคนคนนี้ แต่ผมไม่เห็นชัดในเรื่องของความรู้สึกที่มัน fulfill นะครับอันนี้คือสิ่งที่เห็นนะแล้วคุณอยากจะรักษาเฉพาะเงินทองของเขาไว้ก็ได้เฉพาะความสุขเขาไว้ก็ได้แต่คุณอยากมีอะไรบางอย่างที่ใหม่กว่านี้ก็ได้นะครับลองดูว่าพลังงานตรงนี้คุณตรงกับตรงไหนบ้างนะผมไม่รู้ว่าไพ่จะเล่าอะไรนะครับโอเคพลังงานประมาณนี้ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาเพิ่มเติมบนหน้าไพ่นะครับจะมีเลข19นะครับเลข3แล้วก็ เดี๋ยวนะเลข5เลข4นะครับมีวันพฤหัส วันพุธนะครับวันอาทิตย์วันศุกร์ ที่เกี่ยวข้องกับแรนดอมนี้เพิ่มเติมแล้วก็มีธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับธาตุไฟ นะครับเมษสิงห์ธนู นะ ประมาณนี้นะครับมาดูต่อ ขออนุญาตสับไพ่และตัดไพ่ครึ่งหนึ่งนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ โอเคขออนุญาตนะครับทุกคน เริ่มนะ ตัดไพ่ออกครึ่งหนึ่งนะครับฟึบโอเคเราจะอ่านกันที่ไพ่กองนี้นะครับ ไพ่ฝั่งของคุณหรือพลังงานของคุณผมจะอ่านฝั่งนี้พลังงานของเขาจะฝั่งนี้ตรงกลางคือสถานะความสัมพันธ์หรือความรู้สึกตรงกลางที่เกิดขึ้นนะครับ ขอให้ทุกคนนะใช้วิจารณญาณด้วยแล้วก็พลังงานอาจจะสลับแบ่งฝั่งหรือแฟดกันได้กลับไปกลับมาได้ในการอ่านเรื่องนะครับ คุณได้ไพ่ The Magician ว้าว เขาได้ไพ่9ถ้วย ตรงกลางได้ไพ่ เฮ้ย ที่เฮ้ยอ่ะเพราะว่า พลังงานคู่แรก3ใบแรกคือดีมากเลยอ่ะคืออย่างนี้ แล้วนั่นเป็นเรื่องที่ดีแน่ๆเลยแต่ไม่รู้ว่าปลายทางจะพลิกล็อกเปล่านะ บอกเพราะว่าไพ่ The Magician เนี่ย ขึ้น Hierophant และ9ถ้วยตัวของคุณอ่ะคุณมีความเก่งมากในทักษะในสิ่งที่คุณมีเป็นพรสวรรค์บางอย่างที่คุณได้รับจากเบื้องบนก็ได้ได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ได้รับจากคนที่เก่งมากก็ได้และสิ่งที่คุณมีหรือคุณทำหรือคุณเป็นน่ะมันสร้างเสน่ห์ให้คุณมากๆนะครับมันสร้างให้คุณรู้จักคน มันไอสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็นน่ะทักษะความสามารถหรือสิ่งที่คุณมีพิเศษมากกว่าคนอื่นน่ะมันนำพาคุณให้ได้เจอกับเขา นะครับเพราะว่าไพ่ของคุณ The Magician Hierophant และ9ถ้วยสิ่งที่คุณทำคุณเป็นอาชีพหรือสิ่งที่คุณทำมันทำให้คุณมีเสน่ห์มันทำให้คนเข้าหาคุณมันทำให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มพลังงานที่เขาเข้ามาสนใจคุณเพราะคุณมีทักษะความสามารถความเก่งบางอย่างที่คุณมี และเขาเข้ามาสนใจคุณในพลังงานนั้นแล้วการได้พูดคุยระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันทำให้เกิดช่องระหว่างการปรึกษาซึ่งกันและกันซึ่งทำให้ความรู้สึกของเขาเนี่ย9ถ้วยเขามีความศรัทธาในตัวเองมากขึ้นศรัทธาในชีวิตตัวเองมากขึ้นและตัวคุณได้ใช้ทักษะที่คุณมีอย่างเต็มที่มันเหมือนเขาได้รับการชี้นำในการรักษาอะไรบางอย่างหรือการได้ take time บางอย่างกับคุณแล้วเขารู้สึกมีประโยชน์ในชีวิตมากขึ้นรู้สึกว่าคุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีได้ผมรู้สึกว่าคุณเจอกันในพลังงานนี้ นะครับพลังงานที่เขาสนใจหรือเขาปรารถนาการความสุขในชีวิตอยู่แล้วเขาพยายามตามหาชื่อเสียงหรือมีชื่อเสียงมากๆก็ได้และคุณเข้ามาเสริมพลังงานให้กับเขาในบางเรื่องอยู่นะครับสิ่งที่ผมจุดที่คุณเจอกันนะ Hierophant หรือสัญญาณที่คุณเจอกันคือเลข5หรือเดือนพฤษภาคมก็ได้นะครับ Judgment ไพ่แรงมากเลย Judgment ขึ้นฝั่งคุณ เนี่ย Hermit ขึ้นฝั่งเขามันเป็นไพ่แบบ เป็นไพ่ใหญ่ๆหมดเลยอะตรงกลางได้ไพ่ Six of Pentacles แล้วไอ้ช่วงเวลาที่ผมบอกว่าคุณได้มีการพูดคุยกันเขาสนใจในตัวคุณทักษะที่คุณมีแล้วคุณได้ใช้ทักษะของตัวเองในการช่วยเหลือเขาใช่ไหมไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มัน take time นานหมายความว่า มันมีการพูดคุยสื่อสารแนะนำช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยประมาณเลข6 Six of Pentacles เนี่ย Hermit ขึ้นฝั่งเขาคือเขาก็ไม่ได้มีพลังงานของการแบบ รักคุณมากหรือ fulfill คุณมากแต่แบบมันเป็นพลังงาน Hermit ขึ้น6เหรียญนะเขารู้สึกถึงปัญญารู้สึกถึงความฉลาดรู้สึกถึงอารมณ์สุขุมอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณมี ในสิ่งที่คุณเป็นแล้ว judgment น่ะมันถึงไพ่ของการรักษาเป็นไพ่ของการตัดสินใจแล้วทุกครั้งที่เขาจะต้องมีเรื่องตัดสินใจมีอะไรที่สำคัญกับเขาเนี่ย เขาจะต้องหาคำแนะนำบางอย่างหรือถามคุณ judgment เพื่อให้คุณช่วยตัดสินใจช่วยคิดช่วย manage ช่วยแบบช่วย guideline อะไรบางอย่างนะครับหรือคุณมี ความคิดเห็นบางอย่างที่สามารถช่วยให้เขารู้สึกว่าหามุมมองที่แปลกใหม่ออกไปได้แล้วมันเป็นพลังงาน6เหรียญตรงกลางมันเป็นพลังงานของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเป็นความพอดี ดูต่อนะ คุณได้ไพ่ Seven of Cups เขาได้ไพ่3ถ้วย ตรงกลางได้ไพ่1ดาบ แล้วพอมันใช้พลังงานหรือพูดคุยกันไปในจุดหนึ่งสักพักหนึ่งแล้วนะครับคุณจะมี7ถ้วย7ถ้วยคืออะไร คุณก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะความรู้สึกตรงนี้ พลังงานตรงนี้มันเริ่มมีอะไรบางอย่างที่พิเศษมากกว่าสิ่งต่างๆทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาหรือเขามีต่อคุณบางอย่างมันมีความรู้สึกที่มันอาจจะมากขึ้นกว่าเดิมคุณก็เลยรู้สึกว่า พลังงานที่เขาเป็นเนี่ยเขามีกับทุกคนไหมเขาแจกจ่ายพลังงานประมาณนี้ไปหาทุกคนหรือเปล่าคุณเป็นตัวเลือกบางอย่างของเขาไหมหรือคุณเป็นคนสำคัญของเขาหรือเปล่าเพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่พัฒนาเกินกว่าสิ่งที่คนรู้จักกันควรจะให้กัน และฝั่งของเขาเป็น Three of Cups กับไพ่1ดาบและไพ่7ถ้วยอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่คุณพูดคุณทำเขาก็ยินดีเขาก็ happy หรือเขาก็สนับสนุนคุณหมดเลย จนคุณรู้สึกว่าเอ๊ะพลังงานนี้มันจะเป็นการ next step ต่อไปคุณต้องการความชัดเจนแล้วอะ1ดาบอะคุณรู้สึกว่ามันจะยังไงต่อกับคนคนนี้จะเป็นแฟนจะเป็นเพื่อนจะเป็นใครคุณต้องการความชัดเจนแล้วคุณก็ต้องการตัดพลังงานตรงนี้ว่าจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับทีนี้มาดูต่อนะ The Moon Two of Wands Queen of Pentacles และพอคุณถามหาความชัดเจนถามหาอะไรที่มันรู้สึกว่าเป็น คุณไม่ได้ถามหาความชัดเจนแบบที่คุณพูดตรงๆนะ The Moon เนี่ยคุณก็ไม่กล้าพูดตรงๆ 100% แต่คุณก็จะพูดอ้อมไปอ้อมมาพูดแบบ ให้รู้ว่าคุณต้องการอะไรบางอย่างที่มันแบบ มันจับได้ว่าเราสองคนเป็นสถานะอะไรหรือเป็นใครในชีวิตของกันและกันเนี่ย เพราะพอคุณพูดออกมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาพูดก็เป็น Two of Wands หมายความว่าเขาก็พูดแบบไม่สุดเหมือนกันสองไม้เป็นไพ่ของการพูดแบบว่าเก็บอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้แล้วเลือกจะพูดอีกอย่างหนึ่งแล้วแต่สิ่งที่เขาพูดอ่ะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกคุณเป็น Pentacle นะคุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการหมายความว่า สมมุติว่าเขาบอกว่าเราเป็นแฟนกันไหมสมมติว่าคุณถามว่า เราเป็นแฟนกันหรือเปล่าเขาตอบว่าเรากำลังคบกันอยู่เข้าใจปะพลังงานคือมันได้ครึ่งหนึ่งจากสิ่งที่คุณต้องการแต่มันไม่ fulfill อะนะครับเรากำลังคบกันอยู่เรากำลังศึกษาดูใจกันอยู่แต่เราไม่เป็นแฟนกันนะยกตัวอย่างนะอันนี้ก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเขาให้ในสิ่งที่คุณต้องการแค่ครึ่งหนึ่งแต่คุณก็รับมันแล้วคุณรู้สึกว่าโอเคก็รับได้แต่มันก็ยังคลุมเครืออยู่ทีนี้มาดูต่อ หรือถ้าเกิดคุณถามหาความชัดเจนมันอาจจะมีการยืดระยะเวลาออกไป คุณได้ไพ่3ดาบติดตัวนะครับ เขาได้ไพ่ Five of Cups ตรงกลางได้ไพ่8ดาบ แล้วพอมันเกิดแบบที่ผมบอกไปแล้วว่าเขาให้สถานะหรือให้อะไรบางสิ่งบางอย่างคุณแค่ครึ่งหนึ่งอ่ะ คุณยังรู้สึกว่ากังวลใจอยู่8ดาบกับ5ถ้วยเพราะว่าพลังงานที่เขาเป็นเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกน้อย มันทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะเขาอาจจะไม่ต้องการคุณขนาดนั้นก็ถึงให้คุณแค่นี้ มันไม่สุดในพลังงานของคุณน่ะแต่ตัวเขาอ่ะเขามีความไม่พร้อมบางอย่าง5ถ้วย8ดาบและ3ดาบไม่รู้ว่าเขาไม่พร้อมของเขาคือเรื่องอะไรนะครับ5ถ้วยเนี่ยเป็นเรื่องของความไม่พร้อมและยังยอมรับไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทีนี้มาดูกันว่ามันจะเล่าอะไรต่อไป คุณได้ไพ่ Four of Swords พลังงานคุณเจ็บปวดมากนะ3ดาบ4ดาบ Two of Cups เนี่ย คนมนุษย์ชอบเป็นอย่างเงี้ย ตอนที่มันยังพูดคุยยัง next step ยังพัฒนาความสัมพันธ์อ่ะมันจะยังไม่มีอะไรที่รู้สึกแปลกหายไปหรอก แต่พอคุณรู้สึกว่าเขาให้คุณไม่ได้เขาให้คำตอบคุณไม่ได้พอคุณหายไปเป็นสัญญาณเลข4อ่ะ4เดือนหรือ4 week อะไรก็แล้วแต่คุณหายไปอ่ะเขา action เลย2ถ้วยขึ้น8เหรียญ พอคุณหายปุ๊บเขารู้เลยว่าเขาต้องการคุณเขาต้องการความรักที่ดีจากคุณต้องการใส่ใจต้องการความรักเลยแหละที่แบบพัฒนาความสัมพันธ์อ่ะ8ดาบขึ้น2ถ้วยแต่มันจะเกิดขึ้นในวันที่คุณไม่ทำอะไรแล้ว4ดาบคุณ เมินเฉยแล้วไปต่อแล้วคุณนิ่งแล้วอ่ะเขาเลยไป นะครับเขาเลยแบบทักมานะทักมาหรือ action มาทำให้มันเกิดการขยับในพลังงานนี้ต่อทีนี้มาดูต่อ Seven of Pentacles แล้วพอเขามีการ next step กลับมาพูดคุยกลับมาสานสัมพันธ์กลับมาทักกลับมาอะไรก็แล้วแต่นะครับ7เหรียญขึ้นฝั่งคุณคุณต้องการสิ่งที่มันเป็นชิ้นเป็นอันในความสัมพันธ์มีการลงทุนทำอะไรที่มันจับต้องได้แล้วคุณจะถามหาเรื่องการลงทุนร่วมกันการทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันที่แบบสมมตินะ ซื้อของร่วมกันทำอะไรร่วมกันที่มันแบบเป็นชิ้นเป็นอันอะเป็นแผนในอนาคตที่ชัดเจนอะ แล้วเขาได้เด็กถือดาบ ตรงกลางได้10ไม้ ผมรู้สึกว่าพลังงานเขาอะเมื่อเขาทักกลับมาแล้วอะถ้าคุณต้องอยากได้อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเป็นแรงขับเคลื่อนทางความรู้สึกที่มันจับต้องได้เขาให้คุณนะเด็กถือดาบแม้สิ่งที่คุณขอมาอาจจะยากกับตัวเขาแต่เขาจะให้ เพราะรู้สึกว่าการที่คุณหายไปมันไม่ได้อะการได้มีอยู่ของคุณมันดีกว่าเขาก็เลย action อย่างเต็มที่ ตรงกลางคุณได้ Hanged Man มาดูนะ คุณ Hanged Man หรือคุณติดใจหรือคุณรู้สึกว่ามันนิ่งในเรื่องอะไร Four of Cups ตรงกลางได้ Nine of Wands คุณรู้สึกว่ามันมีกำแพงอะไรบางอย่างในการพูดคุยในความสัมพันธ์เนี่ย คือคุณรู้สึกว่า ถึงมันจะมีการ action บางอย่างในฝั่งเขาที่ชัด แต่ คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะมีความคิดอะไรบางอย่างที่ซ้อนตลอดเวลาในการ action ตลอดเวลานะไพ่สี่ถ้วยตรงนี้คือสิ่งที่เขา action กับสิ่งที่คุณปรารถนามันอาจจะไม่คลิกกัน มันอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ในสิ่งที่เขาให้กับคุณ ทีนี้ว่าดูว่าคุณจะพูดไหมนะ โอ้คุณได้ Devil ว่ะ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันไม่ได้เป็นพลังงานของการที่ คุณบอกว่าคุณต้องการอะไร แล้วก็ไม่ได้เป็นพลังงานของการที่เขาถามว่าเขาต้องการคุณต้องการอะไรด้วย มันเหมือนกับแบบ ทำให้กันแบบที่แบบไม่รู้ว่าอีกคนต้องการอะไรอ่ะแล้วสุดท้ายอ่ะ เขาก็เครียดคุณก็นิ่ง เขาได้ก้าวดาบเลยอ่ะ เนี่ย เขาก็เครียดมากกับสิ่งที่เจออยู่ไม่รู้มันจะจัดการอะไรเหมือนไม่คุยกันอ่ะแล้วก็ใช้ความอดทนใช้ความระยะเวลาในการทำให้แบบเรื่องมันคลี่คลายไปเองอะสุดท้ายมันก็ไม่คลี่คลายนะเพราะฝั่งคุณได้ Devil มันติดในความคิดอยู่ สุดท้ายได้ Tower มาดูต่อไปคืออะไรนะครับ8ไม้ โอเค แล้วพอพลังงานมันติดพันพัวพันมันตึงอะไรบางอย่างมันเลยเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในสัญญาณเลข14นะครับหรือเดือนธันวาคมลัคนาราศีธนูขึ้นมันจะเป็นสัญญาณที่คุณจะได้เขาจะกล้าพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างซึ่งคำพูดของเขาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงพลังงานความสัมพันธ์นี้ซึ่งถามว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไหมต้องดูไพ่ชุดต่อไป เพราะว่ามันมีค่าของการเปลี่ยนแปลงเดือนธันวาคมหรือไพ่ลัคนาราศีธนูหรือวันที่หรือ14 วีค14 วันนะครับที่คุณได้เปลี่ยนแปลงคำพูดเปลี่ยนแปลงการกระทำอะไรบางอย่างที่มาจากฝั่งเขาเป็นคำพูดนะแล้วมันส่งการเปลี่ยนแปลงมาทางฝั่งคุณ เช่นโอ้ คำพูดของเขามันทำให้คุณเจ็บปวดมากเลยอะ10 ดาบขึ้น ทำไมขึ้น10 ดาบแล้วเขาได้โอเค รู้ละ สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาทำอ่ะ จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีนะครับหมายความว่ามันส่งผลดีต่อความสัมพันธ์มันได้6ถ้วยแต่ตัวคุณรู้สึก10 ดาบแต่10 ดาบไปเนี้ยมันไม่ใช่10 ดาบที่มีดาบทิ่มตัวมันคือ10 ดาบที่มีการถอนดาบออกไป หมายความว่าคำพูดบางอย่างในสิ่งที่เขาพูดอ่ะ มันส่งผล นะครับมันส่งผลทำให้ตัวของคุณได้ถอนความเจ็บปวดบางอย่างออกไปจากตัวเองซึ่งในความรู้สึกทางใจอ่ะ6ถ้วยอ่ะมันเป็นความรู้สึกทางใจที่รู้สึกว่าเราได้รับเพื่อนกลับมาได้รับพลังงานดีๆกลับมาในฝั่งของคุณนะ คุณได้9เหรียญเลยอ่ะคุณรู้สึก fulfill มากเลยนะ เขาได้ไพ่ Five of Wands คือแปลกที่ว่า random เนี้ยไพ่สถานะตรงกลางอ่ะมันได้ queen ไม้ก่อน แล้วเปิดมาอีกชุดหนึ่งได้ไพ่ king ไม้ คือความสัมพันธ์ในพัฒนาช้า แล้วก็กว่าที่จะมีการคลิกหรือความเข้าใจกันในข้อตกลงในคำพูดในการกระทำมันใช้เวลาสักพักหนึ่งเลย เพราะว่าไพ่ของเขาเนี่ยเป็นไพ่5ไม้ ตัวคุณได้9เหรียญ คุณก็มั่นใจในสิ่งที่คุณเป็น ตัวเขาก็มีปัญหากับความคิดและการ action ของเขา ดูตรงกลางนะครับ The Fool สุดท้ายอ่ะความสัมพันธ์นี้มันไม่ว่าคุณกับเขามีความสัมพันธ์ใหม่ๆอะไรมาแบบไหนนะ สุดท้ายคุณต้องเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งในการทดลองใช้ชีวิตในการทดลองมีชีวิตหรือแบบ next step ในความสัมพันธ์ใหม่ๆไปพร้อมกันเลยอ่ะเพราะว่าไพ่ The Fool นี่คือแบบแผนอะไรที่มีมาทั้งหมดอ่ะมันใช้ไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ set zero ทุกอย่างใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่ไปพร้อมกันทดลองใหม่ไปพร้อมกันเลย The Fool ขึ้นนะครับ ทีนี้ขอดูไพ่หนึ่งใบ อ่ะมาดูไพ่ซานต้าอีกชุดหนึ่งนะครับเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะ หยิบจากกล่องเลยแล้วกัน Seven of Pentacles นะครับ มันเป็นไพ่ของการลงทุน ความสัมพันธ์หรือความรักทุกอย่างที่มีการลงทุนเนี่ย มันต้องใช้เวลาในการเติบโตและงอกเงยนะไพ่ Seven of Pentacles เนี่ย พอคุณลงทุนไปแล้ว คุณ action อะไรไปแล้ว มันมีสิ่งที่รับกลับมา แต่ทีนี้สิ่งที่รับกลับมาเนี่ย มันอาจจะไม่สิ่งที่คุณต้องการ 100% ก็ได้ ดังนั้นเนี่ย ทุกๆการ action ในความสัมพันธ์มีผลลัพธ์ที่คุณรอคอยเสมอ แต่มันอาจจะไม่ตรงใจคุณ 100% นะครับโอเค พลังงานประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผม สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ใครที่สั่งภาพพักหน้าจอเสริมพลังงานตัวคุณเป็นไพ่ตุรกีหรือไพ่ชุดนี้นะครับ รอสักครู่นึงนะ เพราะว่าทุกครั้งทุกอันที่ผมจัดเนี่ยมันเป็นการจัดสดจัดมือสดๆนะครับ แล้วก็จะเป็นการเลือกไพ่แก้พลังงานตัวคุณอาจใช้เวลานิดนึง ใครสนใจสามารถทักไลน์ Official ของ AnswerTarot ได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ